มามานี่ยังอยู่มันนั่นนี่เยอะ
เดือนถึงยังละพี่น้อง อู้ยหมูแดงกะกัด อุ้ยเดือกับยังห้องเห็นยัง
เอาพี่โจ้
ว้าเห็ดละโงก โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเป็นแถวเลยครับผม อู้หน่อเสาเดือนเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนจ้ะวันนี้บุคคลเสเดือนอีสานบ้านนาพาลุยกับพามาเขาปลาที่เอป่าช่องสงามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษที่เก่าเด้อค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้า
ครับผมมันยางปานกันอีกมือครับผม มาคือเก่าเนาะสามคนคือเก่าด้วยครับผม
แม่ค่ะ
มากับพ่อใหญ่ครัวนวัดพาลุยคือเก่า ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับผมวันนี้สิมานเฮ็ดหยังเนาะครับผม
ไปค่ะ สองดอกงาม
ดอกงามครับ
มีดอกเดียวบ่
ผึ้งหวานครับผม
ป๊าด บ่ควร เออเก็บ เก็บเห็ดอยู่อ้าย พระพลขับรถก็เดินลงมาข้างล่าง นี่สี่ดอกแดงชีงามๆจ้า
เกือบคือดอกเมื่อวานเลย หัวกากินแล้วเท่าเดือนเดี๋ยวหัว เป็นยังเราสะเดือน แมงชีโอ้แมงชียังออกอู้เป็นแถวเลย
ยังไงลูก
ดอกยังไงไม่ใช่ไหม เป็นแถวเลย นี่ ดอกนี้เอาเลยนะ ดอกนึงเด้อลืมใกล้มาแล้ว คุณบ่ดอกยังไงเลย พี่น้องเข้ามาหลายเลย
ไปมามามา
อย่างไรนะ
โอ้ย หมูเลย
โอ้ยเป็นหมูเลย โอ้ เต็มเลยนิ้วเกือบเหยียบ
ไห
พี่หน้าพี่เอาดอกพี่ก่อน
ไหบ่เห็นโอ้นี่ดิ
นี่นี่ โอ้ยของแสบคือกันนี่ก่อยเนาะ
เอาเลยเด้อจ้ะ
ป๊าด
เอาเลยท่านบ่จ้ะ เอาท่านเด้อ
เอาท่านเลยเนาะคนหลายเนาะ
อืม
โอ้โหปวดข้างในเนาะในกระด้าง
อย่าปรับเด้ออย่าปรับเด้อ รีบจุ่ม
โอ้ยเปิดเปิดเถอะมึงเนี่ย เปิดเถอะมึงเนี่ยแถวเลย
คักไหม
แถวเลย ดูดิก่อยหนึ่งเลยพี่พี่ โอ้ดังอยู่ดังคนโอ้ยแต่เป็นจุ่มเลย
อย่าปากอย่าปากลองขอตาก่อน ปากอย่าปากให้พ่อใหญ่โค้งว่ะ พ่อใหญ่โค้งอยู่ไสนี่
พยายามข้อขี่มอเตอร์ไซค์ไปไถบุญ
พ่อใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
พี่พี่นั่ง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  นี่นี่นี่ นี่นั่นเป็นแถวๆเลย อุ้ยไก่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 เห็ด นี่ครับเป็นแถวเลย อ๋อเดี๋ยวแถวกันเลยอุ้ยพี่น้อง โอ้ยงามขนาดเลย อ่า ก่อยแสบด้วยพี่น้องเห็นด้วย เมนูเด็ดเลย โอ้ยไก่เห็ดพี่น้องดอกนี้
<laughs> ตักมาคนละคืน
คือไปตองแห้งเนาะ
แม่วนไปวนมากับพ่อ โอ้ยยางตามพอตีนี่
แมน
อุ้ย
เป็นหมูใหญ่หมูใหญ่เลยเนาะ
ใกล้เห็ดใกล้เห็ด
ดีนะ โอ้โหหมูเดียวเกือบเต็มตาแล้ว
อืมเตะเห็ดออกแล้ว
เนี่ยเราเห็นดีเนาะ
อืม
อุ้ยยากเลยจังหน่อยเนาะ แซ่บเลยพี่น้องรสชาติเห็ดชนิดนี้นะครับผมขมน้อยนึง
ผม
แซ่บก้อยแซ่บ
แห้งเพราะดอกคือกระจ่อนไปเลย
ดอกหน่อยดอกใหญ่อยู่พุ่น
ใช้ดอกไงนี่หอย
หอยกิน
ว้าย
โอ้ยทองสีทอง
มุนมืด
โอ้โห
เอาไม่ได้ที่ไหน
เอาเต็มแล้ว
ไม่ต้องเปิดอะไรดอก ดังขากขากขากเลย อันนี้เป็นเชื้อเนาะ
เชื่อ
อุ้ย
ขาไล่
ปาด
อืม โอ้ดอกงาม
นี่คือว่า
สี่ดอกนี่นะ
โอ้โหขา
อุ้ยดอกงามขนาดเลยอู้คู่กันเลย
โอ้ย ยังมาแต่ผุนเห็นเหลืองเออหือบ่
อืมวีดอกนึง
โอ้ยงามแห้งดอกนี่
อืม
อ่าเออเออเออ
ลองดูนะครับ
เออน้ำตัวนี้ นี่มีลูกอยู่มีลูกอยู่เอ้า
อู้ดอกหน่อยก็ไปก็เอาอยู่บ่เอา
เออไงแล้ว โอ้ยแหนมยาก
อุ้ยดอก
เกือบเหยียบโอ้โหระเบิงทอง
อู้เหลืองทองคำบ่แดงทองคำสองเนาะสักครู่เนาะอู้แสบจัง
เมื่อวานนี่
เอา มาต่อกันด้วยแดงชมพู
โอ้
คือเก่า โอ้งามขนาดเลย อีกสองดอก
แห้งแล้วเนาะ
แข็งแล้ว
แห้งแน่นะ แห้งสิละเก่งเฮ็ดแสบ
เกือบจะตัดเสานี่ก็เกือบเต็มตาแล้วครับผม
แม่นจ้ะ
นี่เป็นพูดอีกแล้วนั่นดิ
อืม
เป็นยังไง นี่ชมพูครับผม
โอ้ยมันใบตอง
แนมดีๆเนาะต้องหนาแห้ง
แม่น พาม โอ้ย
ว้าวเรียบร้อยไปเขาจ่อย
<laughs> ให้เชื่อมันเชื่อ
ปีหน้าหลายกว่าเก่า
ได้หลายได้หลาย
แพ็คคู่ อุ้ยแพ็คคีพุ่นเด้อสามพุ่นน่ะ
ไหน
นี่สามข้างล่างน้ำ
อือสี่
สี่ยาสุดยอดบาทนี่
อืม เอาเลย ให้หาพอตัวนี้
อู้หาโอ้
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหกคุณ
หกดอกป้า
โอ้
ดอกหน่อยๆที่แหย่กันอยู่
ยังงาม อู้งามงามเลย
แล้ว
อู้
อืม
เอาเลยนะ
อืม โอ้ เหลืองอร่าม
แม่นได้สีดอกเดียวเนาะ
แม่หาเบิ่ง
พึ่งขาลาย
นี่กำลังขึ้น โอม หนึ่งสองสามสี่สองดอก
นับจนว่าบักหลายหนึ่งหอดสิบ
โอ้
จักดอกแล้วเขาถามสองดอกคนนะ
อันนี้อันนี้คือเห็ดผึ้งอีกชนิดหนึ่งที่กำลังขึ้นเด้อจ้ะ
กำลังสิเริ่มเนาะ
แมน เป็น
แดงขาลายอ้าว
อ้าว โอ้ยหนอออก
เอาเก็บเลยนะ
สู้ๆในจักหน่อย ไม่ใช่แดงขาลายอันนี้เออแดงแดงขาลายเลยเลย
อ้าวแดงขาลายกันเนาะ
แมนอยู่โอ
อื้ ม
ยนี่เด้อจ้ะอีกชนิดหนึ่ง กินข้าวจ้อน รสชาติออกขมนิดหน่อย จุ่มหน่อยเพื่อน
เลยนะนี่ข้างๆกัน
นี่ ไม่เห็น สามดอก
พี่น้องเบิ่งครับผมหมูนี่
อืม
โอ้โห
อืม
โหรู้เลย
อืม
ขาใหญ่แฮะ
เอาเลย จุ่มมา นี่โอ้ย เอาไว้ มือคนเหยียบยันมุน ผมเนาะ เอ๊ะ
ทองคำ
โอ้มา
งามครับ อย่างงามเลยพี่น้อง
เออ พึ่งอันนี้เขาเรียกยังไง
ว่าพี่น้องมาป่านี่ต้องระมัดระวังนี่เด้อครับผม วันนี้ว่าฝนถึงอีกแล้ว เจ้าเก่าแป้นหน่อยนะ
แทน
อันตรายได้เต้นหน่อย
<laughs> โอ้แพ้
ปวด
ผู้แพ้แพ้อีหลี
วันนี้ก็ได้ยาแก้แพ้ไปอีกแล้วครับผมวันนี้จะใส่อีกแล้ว ย่างบ่เห็น
โอ้ต้อง
จ่อย
ต้องนั่ง
แม่ยากเลย
อืม
ข้างใต้หนี
เขี่ยไป
เริ่มมาเป็นก้อเลยครับท่าน
มันก่อมันก่อนี่เลยมันก่อเลยนี่โอ้ย
งามครับอุ้ยมีดอกงามๆเลย
โอ้ยกระดาษซองวงจุฬาเดี๋ยวหนึ่งนี่ดิ
นี่วะไอ้ยา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อน
ชมพู
โอ้งามคักมาเนี่ย
อืมสวยงาม
โอ้ อวบแห้ง
นะ
อีพี่น้อง
จักดอกเนี่ย
สาม
สามบ่
โอ้งามแห้ง โอ้ยขา
ลำขาลำแข็งใหญ่ๆขนาดเลย
อืมเต็มตาจ่อย เออ เอาเก็บมาให้ผู้เพิ่นผู้เพิ่นมักเนาะ
แม่นเพิ่นบอกมากนะเก็บมาให้แหน่เพิ่นว่าจัดให้
ขมๆหน่อยจักหน่อย เพิ่นมักขม
จัดให้
นี่คือขมด้วยครับผมขมทหารนั่นแหละ
อืม ขมผึ่งทหาร
ขี่จนบ้าน
เท่าเบิดแล้วเมิดเมิดซ้ำเพิ่นล่ะ
มีมีผู้ใดมาปอก เนาะมีคนมาปอก ผึ่งสาดออกพี่น้อง
อ้าวยังงามเลย
โอ้
อีกชนิดหนึ่งเดี๋ยวเนาะนี่เนาะ
หวานกรอบเพื่อนได้นี่
เริ่มสิครบเลยครบเลยเนาะ
มาครบแล้ว ของแสบออกมาแล้วพี่น้อง
เอาเลยเด้อ
อืม ดอกหัวหยอง
เอาสิเปิดบ่ได้เห็นเนาะ
พี่ดอกน้อยนั่ง อืม
เอาหาขายโอ้
ดอกงามแฮะ
อืม
โอ้หมุนหมดเลยเนาะ
มันเมดเขากินเก็บเห็ดยังหูเคียเนาะ
เก็บเห็ดแล้วก็เคลียร์ก็หมุนหมดเลยเฉือนนิดหน่อยเพิ่นครับผมนี่เอาไปเดินเปิดให้เบิ่งห้อยเพิ่นเคลียร์
เบิ่ง มาเคลียร์มุนหมด
หมุนหมดเลย
อืม เนาะเราเห็นละกบไว้เพิ่นบ่กบเด้อ
อืม ออกในทาง
ฟาดแล้วเบิ่ง ลึกไอ้ว่าใหญ่บ่
เลิกเติบอยู่
ไหน อ๋อแค่นี้เอง
งัดขึ้น อุ้ย
อืมแค่นี้เอง
นั่น โอ้ อ๋อออกจากป่ามาแล้วพี่น้องรอบแรก โอ้ยเมื่อยหอนน้ำมือนี่แต้นกระตอดอีกคือเก่า <laughs> มาปลานี่จักมือละบ่ถึกตอดอยู่มือนึง
สี่ห้ามือ
โอ้
นอนเด้อพักเข้าเมื่อยก่อน
แน่นอนแฮง ต้องมีแห้งก่อนเนาะ
งานค่ะ
จังสิได้ว่าไปทางไหนกันต่อ้
เอ ย ก็บ่เฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้ก็บ่ค่อยปานใด
นี่ เป็นรวมๆเนาะเห็ดเนาะมือนี้เนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดลง
เมื่อคืนเมื่อวานเมื่อวานมีแต่แดงชมพูหลายแห้งเมื่อวาน
แม่นเดี๋ยวอยู่ข้างใต้เด้อเอาออกมาให้เบิ่งใหม่
แม่เดี๋ยวเดือน โอ้โห ได้ข้ามก็ออกด้วยพี่น้อง
อืม อืมงามแฮงค่ะ
นี่แม่ข้าม
เด้อเด้อ อุ้ยจับเบิ่งเพิ่นเป็นข้ามสิเด้อจ้ะ
นี่เป็นสีข้ามเลยที
สีฟ้า
เห็ดผึ้งขาลายครับผม โอ้ยดอกงามเลย สองเดือนมาแล้ว นี่เห็ดผึ้งขาลายนั่น
โอ้
นี่งามงามเลย
ค่าไล่บ่
ของเจ้าแล้วตาดีแน่
อืม เห็ดทอง เห็ดถึงต้อง อืม
ข้าวก็ออก
อืม หอม
เก็บยังเราสะดวก
ไข่ เหี่ยวเหี่ยว โอ้ยเห็ดขจ้อนอ้าย
กระจ้อนเอา
ออกขมนิดหน่อย อืมเห็ดไข่แก้
ตัวจิ้มได้แกงได้
อะไรนี่ดูเปิดตองขึ้นทีโอ
โอ้้ มีขาลายขม อืมคือขาลายขม
โอ้ยทั้งปีคือแห้งแห้ง
นี่แห้งแห้งเลย
อุ้ยแห้งแบบนี้คือจะมีเห็ดละโงกเนาะฟังพี่นะ
แงน แน่อาจจะลงออก
โอ้ยละโงก
โอ้ปิดแถวเลย
โอ้ขาหักมาแล้ว
โอ้ดอกนึงข้างในนี่
ไปลวกก้อย
โอ้ดอกนึงข้างในไหม
เดี๋ยวไปเอาไปเอา
ลึกคุณ เราด้วย
มือถือมือติดหมักอย่างเนาะเอาเฮ็ดบ่ได้ โอ้ มันนี่ก็ยาติดเบิด อ่ะเสียงอีหยังห้องอีกแล้ว อืม
ชื่อลางตัวนี้เนาะ
อืม ไม่ใหม่ล้าง
นี่เนาะ
มามานี่ยังอยู่มันนั่นเยอะ
เดือนถึงยังละพี่น้อง อู้มีแรงกระกัด
เยอะ
อุ้ยเดือกับยังคลองเห็นยัง
เอากินโจ้
เห็นละโง่เห็นละโง่
ว้าเห็ดละโงก
มา
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเป็นแถวเลยครับผม
พูดเป็นแถวเลย
อู้หน่อเสาเดือนเลย
เฮ้ย
ว้าตัว
นี่ค่ะสิเลย
อ๋อ เก็บในกันเก็บในกันครับผม
หมดจ่ออุ้ยหมดจ่อ
โอ้หมดแดงกันไร
หมดกระกัด เอาพร้อมแล้วพี่น้องลุยครับผม
ค่ะ โอ้ย มาแล้ว
เห็นหอมเลยครับ
ประจำเดือนเมษายนเนาะวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
นี่ ถึงอยู่ลึกเนาะ
อยู่เลย
เอ้ยไข่นี่ พุ่นเนาะไข่ข้างหน้าพุ่นเนาะว่ามันไข่ห่าน
โอ้ยไข่ห่านครับผม อ่ะ เขายางเลยเนาะของแคบ อืม ไข่ห่านเลย
ปาดไข่ไหม
ไข่
แกงหนึ่งเลย
อืมไปนะ
มันไกลๆกับเบิ้งอยู่เด้อ
อืม
มา
นี่ครับผมเนาะ
พี่มาพี่มาพี่ อืม
อุ้ยดอก
โอ้โห ให้ล่ะไอ้อุ้ย
แกงหวานๆเลยครับผม
งามเฮียงจ้ะ นี่ โอ้ยอันนี้ตั้มถือ ป้าดนี่ เบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งใกล้ๆอืม
อืม โอ้ยล่ะ
นี่
โอ้โห
นี่
สุดยอดไป ไหนเอ้ย
ให้อ่างในจักหน่อย
เอาให้เสดือนอ่างในเด้อพี่น้อง
นี่
เออให้เสดือนอ่างแน่
เอ้ย แบบงามนี่
อืม สุดยอด
อืม
เนาะ
อืม
ไปหาอีกหาอีกลงมาเลย
ไหวกิ่งโกลง ไปเรื่อยๆออกจากป่าค่ะ หมานบ่ผสม หมานหลายบ่
บ่ค่อยหลายปานใดดอก มาน้อยๆมัน
โอ้ย นี่ละโงกน้ำ
ออกไปนี่
อืม
อืม
ไป
ไปยางไปรถจ้ะ
เอาไปรถค่ะไปฟ้าไปรถค่ะ
หาไปเรื่อยๆยางไปรถเนาะ
เนี่ย
สรุปจะได้มาเลยเนาะ
ค่ะยอด
คือเสียบเรกเข้าไปอีกรอบหนึงดอกพี่น้อง แต้นกระตอดมือนี้ <laughs> มาอีกแล้ว
ยอดได้ยอดไม้ของวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะกะหมาแน่อยู่เนาะ
มาครับผม
เป็นไงของผู้เดียวอู้ยกระตากับบักใหญ่
แม่น ตาใหญ่ ได้สำคัญกับบ่อฝนเลยเนาะ
ๆแมน คนละเคิงคือกันเลย
อืม สุดยอดเลยโอ้โห
อันนี้ของคนเดือน ก็จะเป็นเห็ดรวมหลายนะคะเห็ดผึ่งค่ะไอเนี่ยผึ่งเขาชมพู่นี่บ่ค่อยหลายเพราะว่า
โอเค แม่น
คนหลายเนาะ
เก็บลายมือแล้วเนาะว่าง่ายเนาะ
การหลายมือแล้วเพิ่นก็ ห่างๆแน่ห่างเลยล่ะ <laughs> จ้ะ
แม่น อืม ครับผมเดี๋ยวรอติดตามว่ามื้ออื่นสิได้เข้าป่าใดอีกครับผมไปทางใดเนาะสิมันเฮ็ดหยังเนาะครับผมหรือเฮ็ดหยังสิออกอีกแน่เนาะ
แม่น
ไปขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับได้คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ